กูแบนไอ้เฮียนี่ก่อนเลยไม่ต้องเล่นไอ้เฮียเดี๋ยวไอ้เฮียการมาเดี๋ยวจะแพ้
โอ้ยกูไม่เล่นหรอกตัวใหม่มันเอาเปรียบเกินไป
ไม่รู้ว่ากูแบนไว้ก่อน
โจ๊กได้อยู่กับกูไอ้ตีว่า นี่กูต้องแบนไอ้เฮียนี่ก่อนเลย
อยู่กับพี่เกมไม่ได้สับหัวพี่เกมเลย โอ้ย
เออดีมาก
สับหัว
โอ้ย กูบอกเลยนิ่ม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 ทีมกูเด็ดนิ่มนิ่ม
เล่นตัวอะไร นี่
ทีมกูเด็ดนิ่มนิ่มเลยเล่นอะไรดีว่า
ตีต้องมาแทงมาแล้วแหละ
ตีสู้สู้ตีสู้สู้
กำลังคิดอยู่ว่ากูควรจะเอาแท้งหรือเอา carry ไปอีกตัวหรือจะเอา sup ไปช่วยพวกมึง
ตีอย่าเพิ่งเลือกอย่าเพิ่งเลือก
เดี๋ยวเพิ่งเฮียอะไรดูทีวี
จิ้มไว้หมายถึงให้จิ้มไว้
เป๊ปป่ะ
ให้จิ้มไว้
ตี กดแค้น
โอ้เชี่ยแพ้แล้วตี
เกมที่แล้วอ่ะ
แพ้ แพ้ละ
กดแคนอะไรพี่
แพ้ละกูบอกเลย
เอฟที่แล้วเอฟเกมที่แล้วไง
เป๊ปเกมที่แล้ว คือยังไงพี่ไม่เข้าใจผมงง
กดเองไง
ไม่พี่มันขาดขาดหายหายอ่ะ
มาลงหมดเลยนี่ไง
เขาจะบอกว่าเป๊ปเกมที่แล้วอ่ะ
อ๋อเป๊ปเกมที่แล้ว
เกมที่แล้วอ่ะที่มันโกนะ
อ๋อ เอามาลงกันมาลงมาตานี้ พี่ผมจะลงได้เปล่าผมเล่นไอ้นี่เล่นเจลาดิไม่เล่น carry ผมก็ทำ carry แหละ
โอ้ย
แพ้แล้วโจ๊กจุดพลุ
ยังไม่เทศกาลเลย
ไม่แพ้หรอก
กูหมายถึงให้มึงใช้ของอ่ะที่อยู่ในช่องนั้นน่ะมันคือพลุ
เกมอยากบินได้เปล่า
เอ๊ะ ปิดก่อนเลย
อ้าวเหี้ยเหี้ยนี่ห้าว
ยกนี่ยกนี่เอายกนี่เอา
กูนอนในน้ำอ่ะ
โดนติด
ไม่ได้อาฮิวมานะบอกไว้ก่อน
กูนอนในน้ำอ่ะ อ้าว อย่างนี้กูว่าตาย
กูช่วยมึงไม่ทันว่ะมึงอยู่ไกลเกินไป
นอนในน้ำนอนในน้ำไม่กินนอนบกวะ
แก
มึงกับกูยืนอยู่คนละที่กันเลยเฮียกูช่วยไม่ได้
แค่นี้ทำเป็นขำ
แต่มันคือแส
เอ
งไฟ
ทำเป็นขำแล้วมึงพอเปิดไมค์แล้วทำเป็นขำไอ้สัส
เกม
ฮะ ฮะ
แล้วทำไม่เป็นอ่ะ
ดูแขนเฮียอะไรเนี่ย
ฮะฮะ
มานาเอ้ยกลับบ้านดีกว่า เฮ้ยมานานหน่อยพี่
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมซูทมึงมันมีสายฟ้าด้วยอ่ะ
เอาเก็บ
โอ้มันคือซูดยังไงล่ะ
เก็บครบไง เก็บเซตครบไง
อ๋อ
เก็บเซตครบ
โอ้ย มันต้องเซตยังไงวะ
มันคือซูดยังไงล่ะ
เซตอะไรมั่งวะเต๋
ตัวละครครบ5ตัวหรือเปล่าเนี่ย
เซตบาป เซตบาปใช่ป่าวะใช่ไหมเออ
เซตมันอะ ไม่ใช่ไม่ใช่
เซตอะไร
เซตเทพเทพหมดเลย
อันนี้เทพเหรอเออเทพเอ้ยเทพเหรอวะ
เทพไม่ใช่เจ็ดเทพแบบไม่ใช่เทพเสือนะสิบนะอันนี้เป็นเทพแบบกากๆอะ
เทพ เทพ บ้าน ที่มีวงแหวนข้างบนอ่ะ
เทพอากาศ
เทพที่เป็นเทพปีกเฉย
เทพ เทพกากากแต่ก็ <laughs> แต่ก็ใช้
ๆเทพปีกตัว 3,000
900 เลยนะ
ได้หลายพันอยู่
ใช่ปะวะไม่ใช่ดิไม่ใช่ร่างนี้ดิคนละร่างนี่หว่าเออเออเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ คนละพวกกัน
เออมันคนละเซตไอที่ของที่กูกำลังเก็บนี่หว่า
อันนั้นมัน7 บาท
เออไอเหี้ย
ไอ้ ไอ้
เดี๋ยว มึงจุดพลุโดนไหมเนี่ยบักคำ
เมื่อไหร่เราจะได้คิว
เอาเดี๋ยว
สอนไปดิสอนไป
ได้ไง
ตอดไปด้วยมึงดูมานากูด้วย
มันต้องกลัวมันจะฆ่ามึง ถ้ามึงอยู่ ข้างๆกูไม่ต้องกลัวตายหรอก ยกเว้นมันจะอยู่คนละที่กับกู
เฮ้ยช่วยได้
ยกเว้นมันฆ่ากูด้วยถ้ามันไม่ฆ่ามึงมันมาเลงฆ่ากูก็จบไป
ช่วยได้คนเดียวมันนะ
เอ้ยเหี้ยแม่งสะท้อนถึงกูด้วยวะ
ตีเกมนี้มันยังจะมีสิทธิ์ชนะอีกเหรอ
ฮะก็ late game มามันไม่ใช่ไม่มีทางไม่แน่หรอกถ้าไอ้โจ๊กเกิดอะแล้วมันยืนดีๆอะแต่กูดูจาก
เฮ้ยกู
กู
วัวไอ้โจ๊กอะ
ดูจากที่ไอ้การเอาเลวานอร์มาแล้วกูว่าไอ้โจ๊กไม่เกิดหรอกเนี่ย
เออ มัน
โดนบิงเปิดโดนบิงเปิดอย่างเดียวอะกูว่าเนี่ยคอยดูนะ
จะเหลือเหรอ
อันติกูช่วยมันไม่ได้ด้วยช่วยได้แต่คิวสองอะ
พี่เกมอีก พี่เกมอีก
เข้ามาดิ
อ๋อเหี้ยมันกันเวทนี่หว่า
เข้ามาดิมึงเข้าดิมึงเข้าดิ มึงคุยอะไรอะ
เหี้ย
เรียกว่าเพื่อกันพวกมึงเนี่ยเอ้าไอ้จิ๊บกูใช้ skill หมดแล้ว
เออ
skill กูใช้กับตัวเองแล้วเข้าไปโดน
กูก็ไม่คิดว่ากูจะโดนหรอกไง โจ๊กถ้ามีอันตีนี่ซูมอัดไปเลยนะไม่ต้องห่วงมานานะ ถึงไม่ตายก็ซูมไปเลยหมั่นไส้
เอ้าโนรู้โนรู้
โอ้ช็อตกูแล้ว
อันนี้กูหยิดจริงอันนี้กูหยิดจริง
กูไม่น่าเอา
อันนี้กูหยิดของ
โนรู้
ลิงมาเลยจริง
ต้องยืนดีๆหน่อยไหม
คนรีบก ดกันว่า
กูไม่น่าซื้อขวดมาเลย
เหมือนตานั้นนะ
เกม เอาขวดมาให้ผมพี่ขอ ไม่มีรูนป่ะไม่มีใช่ป่ะ
ไม่มี
ไม่มี
แล้วพี่เอาขวดมาเนี่ยคนผิดพลาดเลย
ก็ยังจะโดนกูอีกไอ้สัตว์
อันนั้นนั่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 น
ก็มาก็ถ้าจะเข้าก็มา
คุยอะไรไอ้เหี้ย คุยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอันนั้นพี่เกม
เอ อผ่าไม่ได้ผ่าเกมที่อะไรไอ้หงา
ก็
เจ็บจังเลย
เออว่ะ
จริงเหรอจริงเหรอ
ไม่ใช่ไอ้หงาไอ้โก้ไอ้เหี้ยไอ้หงาเหี้ยอะไรไว้อ่านชื่อเกม
ไอโก้ไอโก้ กูอยู่ใกล้มึงกูก็ตาย
เอ้ยเจ๊แม่งทันว่ะ
เฮ้ยโยนกูหายไปไหนวะไอ้เวน
พูได้ปะพูได้ปะซูมก็ได้
ไอ้โจ๊กมึงพูดดิมึงอย่างเงียบดิ
โอ้ยเหี้ยมันเปิดว่ะ
แควแคว
เปิดที่อะไรยังไม่ได้ใส่เลยสันบ้าป่ะ
ไอ้เมื่อกี้
ยังไม่ได้ใส่ skill cooldown อยู่
<laughs> skill ไอ้สัส
กูจะ ulti เมื่อกี้
เห็นเปิดกูจะไม่เข้าดีกว่าเหี้ย
กูจะ ulti
ซื้อขวดมาทำไมวะเนี่ย
อ่า
โอ้พี่ขนาดวันนั้นผมจะซื้อขวดมาเล่น
ไม่ควรมาเพิ่มเจอกับแม่ง
ผมยังออกขวดเลยไม่เห็นเป็นไรเลยเขาไม่ GM ก็ไม่ได้ห้ามออก
มันก็มีส่วนช่วยอยู่นะต่อให้รูนไม่มีมันก็ช่วยได้เยอะอยู่นะพี่
GM ไม่ได้ห้ามเนี่ย
เออ
เออ
อันนี้พูดประชดป่ะเนี่ย
ใช่
ที่เป็นญาติกับปลาช่อนน่ะ
คล้ายๆกัน
ฮะ นี่มันติดกันเหรอ
อ้าวเจอเลยอาซา
โอ้ยเหี้ยมัน skill ไม่
กูบังให้ดีมกูบังให้อยู่ดีม <laughs> กูบังให้อยู่
ไอ้เหี้ยกูตัดเดียวกูยังไม่ทันโยนไปก่อนหน้านั้นกูว่า ตัด
ยังพี่เกมกำลังยิงเลยกูเดินมาบัง
โยนไม่ได้
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอ้การยิงมาปุ๊บเลือดเด้งบึ้ด เลือดไอ้การหายพับ
โจ๊กใกล้เกิดยังเนี่ย
ตายแล้วกูอะ
มันโยนมา
ให้โจ๊กคิดก่อนโจ๊กจะได้เกิด
ผิดพลาดแบบที่กดชูก่อนเนี่ยน่าจะใส่โล่ก่อนในหาย
โอ้ติดคลิปติดคลิป
โป๊กเลยแหละ โป๊ก โป๊กอะไรตายละ
ไอ้มันเป็นแผนมันเป็นแผนเมื่อกี้นะ
เฮ้ยมันแผนด้วยนะไอ้สัส
เอ้า
เอา
โจ๊กจะได้เกิด
เอา
โจ๊กมันจะได้เกิดแจกโจ๊ก
โอเค
แจกเลยแจกเลยก็
แจกไปแล้ว3 ตัวแล้วเนี่ย
เอาวะ
โอ้ยเหี้ยแรงว่ะ
โอ้ย โอ้ย
เราจะคีบไม่ได้แล้วยังเสียแล้วเสียเลือดอีก
เฮ้ยได้อยู่เมื่อกี้ได้สองตัว
ก็รู้ว่าได้แหละแต่หมายถึงว่าจังหวะที่มึงจะตีจังหวะสุดท้ายมึงก็
แต่ก็เสียเลือดอ่ะ แม่งไม่ตายพี่
อดไปก่อน
โอ้ย
โอ้
กูไอ้เหี้ยโจ๊กจะยิงกู
ย ไอ้เหี้ยเกือบตาย
ถ้ากูไม่ช่วยมึงก็ตายไปแล้ว
ไอ้เหี้ยโก้ก็เกือบตายสัตว์กำลังซูมแม่งเลย
โจ๊กมึงพร้อมตายยังเพื่อน
มาดิเหี้ยมึงรีบเข้ามาดิ
เต๋
ฮะ ผ่าไปดิช็อตไปดิ
โจพร้อมยังเพื่อน
เอาเสมอว่ะ
เดี๋ยวหาตัวก่อน
ไอ้ จุ๊บจุ๊บ
เอ้า เยี่ยมอะไรเนี่ย
มองไม่เห็นไอ้เนี่ย
ไหนก็ เห็นสองคนเอง
มันยังไม่จำเป็นดียังไม่จำเป็นเอ้าไอ้เฮียกูมาโดนด้วย โอ้โหคือเฮียจัดอะคือโดนสองคนมอเตอร์พิมพ์ ไอ้เฮีย
เอ้า ออกมาโห
แม่น้ำ
มอเตอร์พิมพ์คุยไอ้เฮียทีมเนี่ยตายคู่เลย ไอ้สัตว์เอ้ย
คุยเรื่อง คุยเรื่องลับกันอยู่
ทุเรศที่หมายเลย
เห็นไอ้โจ๊กอะโอ้โหนั้น
มันจะช่วยแม่งไม่ได้แล้วจะช่วยตัวเองไม่ได้เลยกูเนี่ย
<laughs> ช่วยตัวเองไม่ได้
โจ๊ก
ไอ้ควย
อันนั้น อ้าว
แม่งตายคู่เลยดีความผิดมึงเนี่ย
เฮ้ยเราคุยเรื่องความลับกันอยู่
มีความลับว่ะ
ระดับนาซาเลยระดับนาซาเลย
มึงก็ปิดไมค์พูดในเกมเนี่ยจบเลย
เออว่ะ
ปิดไมค์เฮียเฟซมันปิดไมค์อ๋อเออว่ะเออว่ะ
ไม่ กูมีปุ่มปิดไมค์อยู่
เออว่ะเออว่ะเฟซมันปิดไมค์ได้ว่ะลืม
เฮ้ยไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด ลำบาก
ปิดไมค์ในเฟซไม่หมายปิดไมค์ในเฟซ
เดี๋ยวเวลา
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวปิดไมค์ไปแล้วเดี๋ยวมันเงียบมันเหงา
ไม่ต้อง
เออ
เปิดเดือนละ
มันต้อง
ไม่หมายถึงเวลามึงจะนัดอะไรกันก็ไอ้นี่ดีไม่ต้องพิมพ์
โอ้
ไม่แต่
นี่กูต้องเสียเวลาเพื่อคับหน้าจอไปปิดไมค์เฟซเดี๋ยวนะ
ไอ ไมค์ ตัว <laughs> ไม่ตัวไมค์เครื่องกูอะมันมีให้ปิดอยู่แล้วไงไมค์อ่ะมันมีปุ่มปิดเปิด
โอ้
เย็ดเก้ไอ้เหี้ยที่
โอ้ ก็700เนี่ย
โอ้
อุ้ยเจ็บปะเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย
ฮอตแม่งไม่ได้ด้วย
เวทอ่ะ แม่งกันกายภาพอ่ะ
อยากตายจังมาฆ่าหน่อย
นี
เย็ดเย่
่ สัตว์
อะไรอ่ะ
อุ้ยแล้วเดินไปรับดิม <laughs> ถ้ามึงเดินไปรับแล้วเอามา
อะไรวะ
ไอ้โก
ตาย
เรี้ยบ
อะไรอ่ะ
เวน
ไม่ตาย
ไม่ตาย
โอ้ไม่ตายเหรอ
เชียโจ๊กบูทไป
เหลือเลือดซิม
จบเลย
ไอ้โจ๊กบูทไป
จบเลย จบเลยเฮีย จบเลยกูตายฟรีเลย
กว่าโจ๊กก็ อยากตายอ่ะ
สัตว์ ส่งสติอะส่งสติอารมณ์ก่อน
เฮ้ย มึงรีบจบแล้วรีบเอาอีกตาเลยสัตว์ เย็ดแม่
เฮ้ยเราก็ขับเนี่ยไปร้อน
ไม่ร้อนเลยอากาศมันร้อน
กูยิ้มจ
ต่ออากาศ
นแก้มกู
นี่กูยิ้มอยู่
มา
จะปีเลย
ในปากกระชิงรูหูนะ บริษัทเอ้ย
เฮ้ยกูช่วยพวกมึงไม่ได้นะน่ะ
ไม่เว้ยโจ๊กมันเลงเอามึงอยู่แล้วไอ้ตีมัน
โอ้ยจับมายก
มึงมัน
ยิงพี่เกม
เป็นแค่นั้น
ยิงโอ้โหผมตีไม่ถึงพี่เกม
มึงห้าวอ่ะมึงห้าวอ่ะ
ยิงเลยพี่เกมยืนอยู่
เอ้ยช่วยไม่ได้แล้วเนี่ย
แย่แย่
ตีตีตีบอส
ปุ่มโอ้โหไม่ตายเลย
พวกมันเอาแค่มึงกับกูแหละมันเอาไอ้ตีกันไม่ได้หรอก
โอ้
ไม่ไปแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ตันเหี้ยนานที่ไหน ตายใช่สัตว์
ต
โอ้ยไม่ตาย
าย
ไม่ตาย
ยันตีแล้วยันตีแล้วยันตีแล้ว
อันติก็เชี่ยแล้ว
โอ้โห
อันติไม่ทันในสัตว์เลยคูดาวอยู่
ไปแล้ว
คูดาวอยู่คืออะไรวะ
เนี่ยไม่ตายโอ้
รอกับผ่าน
อะไรมาหาวะ
คูดาวอยู่คืออะไรวะ
กูดาวอยู่
ภาษาอะไร
เดี๋ยวพี่เกมโดนผ่าหัวไม่รู้ตัวนะ
ยิงกันตายห้องไปเลย
เดี๋ยว แบบงงๆแบบเพื่อน
อะไรอะไรทำเป็นเดินไปตรงนู้นตรงนี้อ่ะโอ้
ยิบก็หลับแบบงงๆแบบ
เอ้า
เอ้า
ได้บิงกันสองตัวแล้ว
อะไรของคือการ
คือไม่โจ๊กตายก็กูตายอ่ะเออ
มันได้บิงสองตัวแล้ว
ไม่รู้ไง
สงสัยไม่รู้ใจกัน
ไม่โจ๊กตายก็กูตาย
โก้เข้าดิโก้เข้ามาดิ
โจ๊กมันศัตรูของข้าเว้ย
อะไรอ่ะ
โอ้ยเหี้ยโอ้ยไม่โดนอ่ะไม่โดนอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เล่นกูเลยนี่หว่าเนี่ยไอ้โก้
ไอ้นั่นมันช่วยไว้บอลละ
โอ้โหโยนกูกลับมา
มันไม่สนใจ ไม่สนใจไอ้ดีมเลยอ่ะบิ๊กมาหากูอย่างเดียวเลยอะนะครับเนี่ย
ดีมไอ้ดีมออกมาไอ้ดีม
อะไรวะ
มึงเห็นเลยว่านอมันรอมึงไหมน่ะ
ไหนวะ
โอ้ไอ้สัตว์เจ๊ก็เพราะมึงไม่เห็นเนี่ยกูเลยพูดอ่ะ
เกมไม่ เกม
ไอ้เชี่ยมันหวานขนาดนั้นเลยเหรอวะ
พี่เกมเป็นผมบอกดาบท้องอ่ะพี่
เออเดี๋ยวจะพลิกเอา
ไม่พีกออกพี่ออกมาเลย
มึงต้องออกบิงไปไล่ฆ่าพี่เกมแล้วบ้างกูเนี่ย เจรจาออกบิงไงไอ้เหี้ย
ถ้าเกิดไอ้โจ๊กไม่ออกรองเท้า โดนมาเจอนะไม่ตายง่ายเลย
ออกอะไรอ่ะอ๋อมันออกสตรีมบูท การจะเข้า กู
โอ้โดนช็อตโอ้โห
มันน่าจะช็อตคลิปตัวเองได้วะไอ้เหี้ย
กูจะไปสู้ใครได้วะเนี่ยไอ้เหี้ย
ตามติดกูเลยตอนนี้
มึงดูพวกกูอยู่ไอ้เหี้ยอยู่หลังป้อมแล้วเนี่ย
ก็อยู่กันหลบๆซ่อนๆแต่ตอนนี้พวกกูเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ยมุดกันอยู่ในป่าหลังป้อมหมดแล้ว
ไม่ให้เห็นเลยอ่ะ
ไม่มีใครโผล่ไปหน้าป้อมทุกคน
ไอ้การ ไม่ต้องเดินเข้าป่าไม่ต้องเดินเข้าป่าไม่ต้องเดินเข้าป่า
ก็กูอยากเนี่ยกูจะเดินมาแล้วไง
เฮ้ยเฮียกระสุนโค้งด้วยโคตรโหด
อะไรอ่ะ
เออไอ้เฮียนี่โอ้ยเล่นกูอย่างเดียวเลย
ไอ้การกำลังมาแน่เลยเมื่อกี้มันเป็น
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยโอ้ยตีไว้กูฆ่ามันวะเพื่อน ใส่แม่งวะ
โอ้ยไม่ตาย
อะไรแค่
โอ้
แต่ไอ้โจ๊กมันได้คิวได้ยังไง
ไอ้บอลได้
ไอ้เด็กเหี้ย
เฮียนี่เตรียมเล่นกูไว้แหละไอ้เฮียนี่เตรียมเล่นกูไว้
เป็น มันเห็นมึงแล้ว
อะไรแน่ กูว่าแล้วไอเด็กเวร
กลับไปก่อน
เฮ้ยคุณโยนมาทำไมเนี่ย
ฆ่ามันไม่ตายด้วยเฮีย เฮ้ยเฮ้ยช็อตช็อต ช็อต
โอ้โหแม่งกำลังจะลงหัวแล้วเมื่อกี้
มึงไม่น่าเดินออกเลยดี มึงไม่น่าเดินกลับไป
เล่นแบบนี้ก็หวาดเสียว
มึงไม่น่าเดินกลับไปกลับมาเลยถ้ามึงยืนรอช็อตจะได้คิวแล้ว
โอ้เชี่ยไม่
เล่นโคตรหวาดเสียวเลย
ง กำลังง้างกระถาเลยสัตว์เอ้ย
ติดแอนิเมชัน
ติดแอนิเมชันเนี่ย
ง้างช้าชิบหาย
ดีเฟชั่น
กูไปรีคัตแอนิเมชันมันออกได้ไหมเชี่ยไม่ต้องง้าง
ไหน
ไปรีครับ
จบอยู่ไหน
รีทัชได้กูจะรีทัชของโซเลยอะ อันติปุ๊บพึ่งเต็มหลอด
เอ้า
เฮ้ย
แน่อัพเต้อัพเต้ไอ้ปี
ใครบัง
อย่าให้กูทำไงแล้ว
ไม่ได้
เต็มอีกคอมโบไม่ตาย
ยิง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 ช่วยตี ตัดเลือดให้แล้ว
เอ้ยโยนผิดตัวเหี้ย
อ๋อมันได้คิวอีกแล้วได้คิวอีกแล้ว
เอ้ ยไอ้สัส
ตัดเลือดให้แล้ว
ไอ้เฮียนี่ตลอดเลยนะไม่น่าช่วยแม่งเลยไอ้เฮีย
พี่มันอยู่ไอ้โจ๊กอ่ะ
ไม่น่าช่วยแม่งเลยไอ้เฮียช่วยแม่งมาลัดกูเนี่ย
เฮ้ยดีแล้วช่วย
ขอบคุณครับ
เฮียจริง
ให้กูได้ฆ่ามันไอ้เหี้ยฆ่ากูเยอะแล้ว
ทำไมต้องยิงแต่ผมเนี่ยพี่ไม่เข้าใจเลยจริงๆตี
ๆพี่เกมได้วินวอลกันดีกว่ามึงเห็นกูไล่ขวดมันเนี่ย
ไม่ใช่เว้ย มึงไม่ต้องไปไล่แล้วไอ้เหี้ยจริงมึงอยู่กับพวกกูสองคนไว้เลย
บ้า กูไม่น่าจะรอดแล้วแหละไม่น่าจะรอดแล้วแหละ
โอ้ยโก้ไม่เดินขึ้นบนเลยใช่ไหม
คือ
ไม่เห็นไม่เห็นเพื่อน
เฮ้ย
โจ๊กซูมไป
ไม่โดนด้วย เอ้า
เฮ้ยมึงอยากมูกูอ่ะเอาไปทันแล้ว เด็กเพื่อน
กู
ถ้าเรายังอยาก
คิดไปแล้วแหละว่ากูไม่น่าจะรอดแล้วไอ้เหี้ยดูจากที่มันไล่กูมา
โอ้ยเหี้ยมึงกับกูทำเหี้ยไม่ได้หรอก ขนมอ่ะ
ใครทำ
ไอ้โจ๊กอยู่ไหนวะ
มึงรู้จักขนมเลปะ
ดิมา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 ดิ
เย้
เคี้ยวง่ายยิบหาย
กูหามึงอยู่เพื่อน
เฮ้ยพี่เกม5-0นะคิวพี่เกมบ้างดิ
แทบไม่ต้องเคี้ยวอ่ะกูอยากจะคิวจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ย
เหมือน <laughs> กูอยากคิวจะตายห่าอยู่แล้วมันคิวได้ก็ดีเดี๋ยวมีบิงไม่ได้ไอเวน
เออ
โอ้พี่เกมโอ้โห
โอ้ย
โอ้ยพี่เกม
โอ้โหพี่เกม
กูอัดไว้ทำไมเนี่ยฮะกูอัดไว้ทำไม
โป๊ะ
พี่เกมปิดโยนกูด้วยจะแก้อะไรแก้ไม่ได้เฮีย
กูอัดไว้ทำไมครับกูถามจริงกูอัดไว้ทำไม
กูปิดโยนมึงด้วยไอ้คนได้ไหมเนี่ยฮะ
ฮะฮะ
โอ้
กูปิดโยนมึงอีกคนได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
กูอัดเกมนี้ทำไมเนี่ย
เอาอัดได้ด้วยเหรอ
อัดมันเป็นเครื่องเตือนใจไอ้เหี้ยว่าเราโดนคิวยับขนาดไหน
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูลงให้ดูนะ
ได้ ตอนแรกมันแค่การวอร์มเท่านั้นไอโก้ใช่ไหมไอโก้ใช่ไหม
ไม่ตาย
ไปแล้วเฮ้ยกูดีกูปรับรองเท้าทัน
ไอสัตว์เลย
กูปรับรองเท้าทัน
กูว่าสงสัยต้องให้โจ๊กเล่นสายเวทแล้วมั้ง
ไม่เล่น
ยิงกันตีอย่างเดียว
สายซูมอะ
เล่นด้วยเป็น
สายซูมไอ้โจ๊กได้ซูมเดียวไม่ได้ยิงอ่ะ <laughs> แค่นี้ยังไม่โจ๊กไม่ได้ยิงเลย
เออ
โอ้ยทำเป็นวอล์กทำเป็นวอล์ก
ดูพี่เกม พี่เกม เงยหน้าแป๊บเดียวแบบหนีอย่างเดียว
เกมโคตรโลกอ่ะ เกมโคตรโลกอ่ะ
แหม กูรู้เลยที่เขาจะเอาอิม มึงรอเลย
พี่เกมโดนกูบอกเลยกูไม่ช่วยร้านกูเกม
เรียบร้อย
โอ้ยแรงยังวะ
เกมร้านไม่ช่วยบอกเลย
เอื้อ
ว้าวปุ่ม
ไม่ใส่กระทาฟ้าให้ด้วย
อย่าง
โอ้
เดี๋ยวทำไม้ด้วยเลย
แรง ดูพี่เกมยิง
เฮ้ย
กูอยากจะแบบจับกระบอกที่กำลังยิงอยู่แล้วฟาดหน้าเขาจริงๆเลย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยกูมาผิดจังหวะจริงเลย
เฮ้ย
พา เหี้ยอะไรล่ะ
มา
เฮ้ยโอ้ดีตีกันใหญ่เลยทำไมเนี่ย
ช่วยกูด้วย
ตีคอน
เฮ้ยบอลเกิดนะเนี่ย
จังหวะนี้มึงอย่าไปขอ
เกิดบ่อ
เฮ้ย
ให้ตีแบกเถอะ
เกิดบ่อ เกิดบ่อ
โจ๊กได้คิวเท่านี้เลย
ต่ออีกรอบ
ไอ้การมึงช่วยพี่เกมทำไมเนี่ย เออ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยไอ้โจ๊กเกิดนะเนี่ยไอ้โจ๊กเกิดได้นะเนี่ย
เจ็บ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 
จะเฮียละ
ฮะ
เกิดบอยเจ้าพวกเขา
เป็นคนเก่ง
เออ
เป็นคนเก่ง
เฮ้ยมึงรอของก่อนสัตว์มึงรอของก่อน
มึงอะอย่าให้กูเห็นตัวมึงนะ
ก็เห็นอยู่ในไม่เห็นหรอ
เดี๋ยวกูนะโจ๊ก
เอ้ยมันอยู่ในป่า วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
ดูเรื่องกูดิ
แล้วมาแล้วพี่ตรงนี้โก้ไอ้ยไม่ได้
ฉันเจอนกตัวตายตายตาย
กูต้องออกบิงมาเล่นแล้วมั้ง้เนี่ยไอ้เหี้ย
เรียบร อย โอ้ยได้เงินโคตรเยอะ
ไปแล้ว
ไอ้โก้อยู่บ้านเราไอ้โก้อยู่บ้านเรา
อย่าพี่เกมล้มแล้วพี่เกมล้มแล้ว
สะดุ้งเลยสัส
เราได้เงินอย่างเยอะอะ
อ๋อไม่โดนไม่โดน
เอาพี่เกมเป็นไรอะพี่7-1 เชิญเลย
เป็นลม เจอแสงแดดเข้าตา
เอ้า
เดี๋ยวคืนกู
ไอ้ยจิตสัมผัสแล้วเนี่ย
แสงแดดเข้าตาอดอิ่มแล้วเนี่ย
มันเดินช้าโดนยิงแล้วมันเดินช้าเดินสโลว์ไอ้เหี้ย
ยิงไกลด้วยกูอ่ะ
นี่ยิงไก่ด้วย
มีเกม
ไอ้โจ๊กโจ๊กอติโชว์ดิ
อยากจะโชว์ ออกมาติ
เออ เขาวานไอ้เหี้ยเขาวาน
ทำอะไรที่วะ
มาผ่าดิมาผ่าดิมาผ่ามาผ่าดิ
โอ้มึงไปทำอะไรตรงนั้นนะเพื่อนไอ้เหี้ยอยู่ลึกเกิน
ไม่ใช่ตรงนี้
นี่ไงตรงนี้เลยเนี่ย
โอ้ยโอ้ยไอ้ที่นี่เล่นกูอย่างเดียวเลยโอ้ย
ไปดูพี่เกมดูพี่เกมดูพี่เกมวิ่งอยู่เลยว่ะ
คิดตีคำที่อะไรไม่ถูกกันเนี่ย ตีบอกกูไม่รู้จะเอาใครก่อนดีเนี่ย
ทำถูกกับพวกมึงตายกันหมดแล้วไอ้เหี้ย วานหน่อยผ่าแก้วานหน่อยเอาผ่าไปไล่แก้วานหน่อย ไม่ใช่ตรงนี้ <laughs> มันคงมาหวานป้อมแล้วหรอกไอ้เหี้ย
เมื่อไหร่มึงจะ
มันคงจะหวานในป้อมแล้วหรอก
ไอ้ตีกูเดินไปแก้คนเดียวไม่ได้ มึงนี่นะ
ไอ้โก้ไอ้โก้
เออเนี่ยเห็นตัวไม้เห็นตัวไม้
ไอ้เหี้ยโจ๊กตายไอ้กา
ฮะ
โจ๊กแม่งยิงตู้อ่ะ ไอ้เหี้ย
เนี่ย
แม่ง
เอ้า
ไหนอะ
คิดแล้วมันเห็นได้ไง
ไหนอะ อะไรมึงเนี่ย
เป็นทหารก่อนอะ
ยิงสู้ขาดใจอะโจ๊กเมื่อกี้
เออกูสู้ขาดใจเลยเนี่ย ตาตาฟันเดี๋ยวว่าท่านหนีมัน
ขาดใจจริง
มานี่มานี่มานี่ดิดิม
ไม่ใช่ลูกผู้ชายเว้ย เฮ้ยอะไรพี่เก่งอะไรอะไรอะไร ยิงอะไรตรงนี้เนี่ย
ไอ้เหี้ยตี
อาหน้าอาหน้ารถ
เอ้า
กูมาฆ่าพี่เกมให้เนี่ยมึงจะเอาอะไรแล้ว
มึงอยากให้กูเดินคนเดียว
อย่าไปเครียด อ้ายไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ทุกงานทุกงาน เฮ้ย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  ไอ้ข้างคาวไม่ไก่อื้อตายได้
เฮ้ยเหี้ยเมื่อกี้กูดูกัดตายเจอ
อุ้ย
เอ้ยพี่เกมยิงเข้าวะเนี่ยไม่ตายด้วย
กูกดอันติ อุ้ยเหี้ยโอ้
เวละเวละ
ไอ้โก้ทำไมมึงทำอย่างนี้ นั่นแหละ
ไอ้โจ๊ก
เชียร์ทีมนู้นได้
มึงอยู่ทีมใคร มึงอยู่ทีมใคร
อยู่ที่
ไอ้โจ๊กจะไป
กูไม่เข้าใจมึง
ไอ้เหี้ย
ไอ้ชิบหาย
เกม สารเก่า
ตอนเนี้ยมึงเล่นนะบอกนอกรูนอกทางแล้วไอ้เหี้ยกูป้อมเนี่ยมันยิงแล้วไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
โอ้ย
ปล่อยพี่ไปเลยเอ้ยไม่ใช่ปล่อยผมไปเถอะ
ไก่ผม
คอนเลยได้ไหมอ่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
กูอยากเล่นตัวอื่นแล้ว
ไม่
กูอยากเล่นตัวอื่นแล้วไม่ใช่หรอก
เฮ้ยอย่าคอนเรายังไม่มีทางคอน
เอ้าดีไปเวน
แหมให้กูมั่งก็ได้
โอเคโอเคโอเค
มึงดูด้วย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห
ไอ้โก้โยนกู
มึงดูด้วยกูได้คิวน้อยกว่ามึงแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยยังมีสตันนี่
BKB ไม่ได้กันไอ้เหี้ยนี่เลยกูมากันไอโก้อย่างเดียว
อ้าวน้อง
สะท้อน
ไอ้สัตว์
แล้วเมื่อกี้จังหวะสุดท้ายพอดีนะ
เกมจะออกดูแล้วนะ
โก้ปิ๊งงัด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 กูทีดิ
ให้จัดไปเพื่อนกูได้ของชิ้นนี้แล้ว ลำแสงเอามา
มา มามามาเข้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 ามา
มันจะให้มึงบินเข้าบ่อมันนะ
โอ้ยเหี้ย ลึกเกินไอ้เหี้ยอยู่ลึกเกินไปไหว
โอ้โหไม่ใจเลย
แม่ มึงไปท้าเขาอย่างนั้นเป็นกูกูก็ไม่ใจ เอาพี่เกมที่ตี
เออ
ใครออกโปรเด็กวะ
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยคนเด็กเวลหนึ่งฟันไม่ตายว่ะ
แม่
อุ้ยเหี้ยไม่ตาย
ไอ้โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัส
ไอ้ยี่ห้อติด
ไอ้สัส
ไอ้โจ๊กแม่งโอ้โหเด็กว่ะ
มึงเล่นมุกอะไรกันมึงเล่นมุกเหรอ
แต่มันติดคีบไอ้เหี้ยเลยกลับไม่ได้
อะไร
มึงเล่นมุก
คีบมันเหลืออีกขีดเดียวอ่ะ
เข้ามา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 ดิ
มึงเล่นมุกเหรอ
มาไปไหนกูไอ้
ว้าบ้า นี่ไงเพื่อน
ไอ้เกมจะดูมา
เด็ก ไอ้เด็ก
เอา
ไอ้เหี้ยต่อยโจ๊กไม่โดน
ตายดิอ่ะ
เหี้ยไม่ต่อยเลือดสองทีเลยเหี้ย
ไม่รู้เป็นอะไรเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้
ต่อยเลือดสองทีเลยเหี้ย
มึงทำอะไรกัน
เมื่อกี้ไล่ล่าพี่เกม
โอ้ยกูเอ้ย กูเจอทางรอดของกูแล้วนี่แหละคือทางรอดของกู
เฮ้ยมันไม่รอดหรอกกูบอกเลย
รอดแต่ไอ้โก้เดียวเลยไอ้เหี้ย
ไม่มันหลบหลีกก็ไม่ใช่ก็ใช่ว่ามันจะรอดด้วย
บอกคำแสงอำมหิตมาแล้วไอ้โจ๊ก
โดนไอ้เชี่ยโจ๊กโดนหลังอ่ะ
โดน
ซูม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 ไม่จบ
ตัว
ตุ้มแค่
ตายกูว่านี่ไงมึงเห็นไม่ได้พ่อเดินมาแล้วเลย
นี่ไงตรงอย่างนี้ไง
ไม่ดีว่ะ ฮะ
โหมึงไม่ต้องเดินไปผ่านระยะชิดได้เพื่อน
เล่นอยู่ไม่ว่า
ไม่เมื่อกี้มันมืดไอ้เชี่ยแม่งเดินไปเอง
เล่นอยู่เล่นอยู่
มันจะมืดได้ไงกูยืนอยู่ข้างบน
เชี่ย
อุ้ยมันออกคนเด็กมาช็อตมึงอะ
ตีกูเห็น
นี่ไงสายฟ้าเหรอ
มันช็อตกูตั้งแต่แรกอะ
เทพเจ้าสายฟ้าเหรอนี่ไงแป้งช็อตคืน
ตายใช่สัตว์
นี่ไงเทพ เป็นกูไม่ยอมนะเว้ยเป็นเทพเจ้าสายฟ้าโดนช็อตเนี่ย
รู้ละใครจะแรง
เออต้องอย่างนี้นั่นน่ะดาบทองด้วยน่ะ
เออดูจะตกแล้วดู
เฮ้ยดูต่อ
ดาบทองด้วย
เอ้ยดูโต๊ะ
โอ้โหพอดีเลย
โจ๊กโจ๊กดาบทองโจ๊กมาเก็บโจ๊ก
ไหนไหน
ไอการเก็บไปละ
เอาไว้ทันเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหมีมาต่อยกูตาย
เอาเหี้ยแล้วชนะ
เอ้ยได้ดูมั้ง
เกมกู
ได้ดูมั้ง
ติดว่าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเดินต่อยกูตาย ไอ้เหี้ยการเอาดุลใหญ่มาสู้กูไอ้เหี้ย
เนื้อใจไม่ได้แม่งได้ดาบทองมาแล้วด้วย
ได้ดูมั้ง ได้ดูมั้ง
ไอ้การมัน
ของมึงเยอะไอ้เหี้ยมึงคิวเยอะๆของมีไอ้ คิว11ตัวอย่างเงี้ยจะตาย2เอสมีแค่6
มาก็พูไปเลย
เห็นมันฮัลโหลมีใครเห็นกูไหมช่วยหน่อย
สตันดิสตันดิ
เห็นเพื่อนกูเห็นกูเห็น
เออผมจะซูมมายิบหาย
เอ้า เข้ามาเต้
เกินมาแล้ว
กำลังจะบินไปเอาไอ้โจ๊กอะดีมัน
มึงมอง มึงช่วยกูมองแบบหน่อยโจ๊ก
ถูก
เอาเพื่อน
เฮีย
อุ้ย damage เท่าไหร่500กว่า
ดูพี่เกมกูตกไอ้เฮียเหลือ damage เท่าไหร่วะน่ะ
อะไรวะกูมึงช็อตแล้ว
200กว่า
มันทำให้มึงวิ่งเร็วขึ้น
อ้าวเหรอ
มึงนอนอ่างมาทั้งคู่ระวังแตกคู่นะไอ้เหี้ย
ไอ้ตีโจ๊กไม่โดน
แล้วแม่งหันมาตีกูเว้ยตีโจ๊กไปโดนหันมาตีกู
ไอ้เป้าหมายกันแล้วน่ะ
โอ้โหแรงอยู่เนี่ย
พี่เกมตายฟรีนะ เฮ้ยกูนึกว่าจะตาย
ไม่เว้ยมันหมดพอดีเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย มึงนี่มันเหี้ยจริงๆ มันตีป้อมแล้วพวกมึงไม่มีกระจิกกระใจมาเล่นกันเลย
ลาก่อนพี่
ที่ไม่มีเพราะว่ากูจะอยากเปลี่ยนตัวเล่นแล้วไง
โอ้
กันป้อมก่อนอย่ายอมดิวะ
โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถึงเราจะตายเยอะแต่เราห้ามยอม
เฮ้ยถอดใจเลยเพื่อน
กูไม่มืดด้วยโจ๊ก
เอออย่าถอดใจ
เหรอ
โอ้
ไอ้ที่มันมีคิบี แม่งเป็นเวทแม่งกันไปแล้วกูดันไม่เห็น ไม่ได้ละไม่ได้การละ
บริการเหี้ย
ตีตี
เอาก่อนนะก็เพื่อนรัก
ตี
ตายปะตายอีกที่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว
โอ้โดนเตะโดนเตะ
อู้หัวจิ้มหน่อยนะ
นี่ไงโจ๊กเป็นตายก่อนนะเพื่อน
มึงไง
ตา
เฮ้ย
หน้าเล่นด้วยนะ
จริงอะ
ตาหน้าโดนเล่นด้วย
โอ้โห เลือดก็หาเยอะอยู่นะ
เอาป่ะ
กูโดนเลยวะ
โดนสะท้อนกูนี่ไง
ไม่
โอเค
เดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่มาให้โดนเล่นแทนพี่เลย
เดือดร้อนแล้ว กูเดินไปข้างบนแล้วก็เหมือนกับป้อมตีมั้ง
โอเค
ก็
แม่งหายไปหมดเลย
ครับก็สำหรับ นะคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วมึงจะไปเจอคลิปหน้าไอ้ซัด
ก็ ให้โดนเล่นแทนพี่เลย
อ๋อ
อะไรนะ
ที่ไม่
เดี๋ยวพี่มา
เฮ้ย
เอาอีกแล้ว
อะไรมึง